โอ้ เย้ เย้ ไหนเอาขออีกทีขออีกที มีขอโทษครับที่ปุ๋งปุ๋งครับ
ขอโทษครับ ปมปมครับ That's so funny. It's so funny. I'm so happy.
ไม่ Yeah, you so happy why ทำไมครับ โอ้โอ้ โอ้ เย้ เย้ สำเร็จแล้วค่ะห้าร้อยชิ้นเหรอลูก
Done!
เนี่ยท่านเขาก็ตอบไปประมาณนึงใช่ไหมลูก แล้วก็แม่ก็มาช่วยต่อตอนท้ายๆ เพราะว่าช่วงตรงท้องฟ้าตรงนี้จะยากแล้วไหมคะ เพราะสีเขาโทนเดียวกันหมด ไม่มีแบบไม่มีสัญลักษณ์อะเนาะ ไม่ก็ต้องค่อยๆเท้ากันไปอะค่ะ สำเร็จแล้วเย้ สวยมากเลย เก่งมากค่ะพี่เนธาน เก่งมากค่ะบอทาน ช่วยกันเนาะ
Yeah, come look.
<laughs> ทุกคนเก่งเหมือนกันเลย โอ้
What's Nina?
ท่าน พี่นี่นะเข้าห้องน้ำลูก <laughs>
จับ
เล็บหนูอะเล็บนินายาวอะลูก
อันนี้ไม่อันนี้ยาวโอเค
แม่ไม่ได้แหย่เข้าไปขนาดนั้นแม่แค่แบบแค่แค่แบบแค่ข้างข้างข้างนอกข้างนอกแค่ลูบๆน้องก็อื้อแล้วลูกไม่ต้องแหย่เข้าไปในหูลูกอื้อ อ้าวจะมาให้อุ้มอีกแล้วค่ะ
โอ้โอ้
เห็นแม่ไม่ได้เลยเนี่ยเห็นแม่ไม่ได้เลย โอ้
วันนี้ไม่กลัวอะไรเลย เย้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้นะคะแม่ผึ้งอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมไปกันจนจบจังเลยค่ะมายิ้มมามีความสุขมาหัวเราะสนุกสนานไปกับพวกเราห้าคนแม่ลูกนะคะแล้วยิ่งช่วงท้ายนะคะถ้าท่านผู้ชมกำลังมองหางานทำมองหารายได้เสริมเพิ่มเข้ามายิ่งในช่วงโควิดแบบนี้นะคะแม่ผึ้งมีสิ่งดีๆมานำเสนอมาเล่าสู่กันฟังค่ะเช้านี้แม่ผึ้งต้มซุปผักให้เด็กๆค่ะ
โอ้หนูปันสุขของเราทานข้าวเยอะมากเลยโอ้ทานข้าวไปเกือบหมดถ้วยนะคะ ข้างในนี้ก็มีไข่ต้มหนึ่งฟองนะคะ เป็นไข่แดงแล้วคุณแม่ก็ใช้ซุปค่ะ ซุปผัก แล้วก็มีเอาเอ่อมันฝรั่งเนาะมาบดบดบดกับข้าวบดบดบดค่ะ แล้วไข่ แล้วก็ตอนนี้ก็กิน แครอทเล่นใช่ไหมคะลูก มีส้มด้วยเนาะ ให้กินไข่ขาวเล่นด้วย โอ้ย เก่งจังเลย โอ้เมื่อกี้ตอนป้อนไม่มีคนมาถือวิดีโอให้ โอ้ป้อนหายป้อนหายชื่นใจจังเลย ให้ชื่นใจจังเลยเอาหัวเม่งๆของมามีชื่นใจจังเลย <laughs> แม่รักหนูนะคะ ฮะ ปันสุขเมษา <laughs> อิ่มไหมคะ ปันสุขอิ่มเปล่า อิ่มไหมคะ <laughs> อ่ะลงมา ลงมาลงได้ไหม ไม่ลงได้ ไหนเอาขออีกทีขออีกที ไหนขออีกทีดิลูกไหนขออีกที ไหนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ฮะอะไรนะ อย่าล่ะอิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วมีฤทธิ์เหรอ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่านะ อาบน้ำปะเช็ดตัวก็พอนะหนาวนะเช็ดตัวนะนั่นแปลว่าหน้าอะไรลูก ฮะหน้าอะไรคะปันสุข หน้าเด็กเพิ่งตื่นเหรอลูกเอ๊ะเด็กเพิ่งตื่นนะคะกลางวันน่ะนอนดีๆเนาะ กลางคืนล่ะลูก กลางคืนไม่หลับไม่นอน ฮะกลางคืนไม่หลับไม่นอนนะคะลูกเฮ้ยไม่ต้องมาอยู่ดึกดื่นขนาดนั้นค่ะ ใช่ไหมคะพี่เนธาน ใช่ไหมคะหนูปันสุข หนูเมษา ชอบเหรอลูกชอบเมษาเหรอ ชอบชื่อเมษาเหรอคะ อืม พี่เขารักน้องเขามากค่ะไปไหนมาไหนก็จะคอยอุ้มแต่น้องขออุ้มขออุ้ม แต่น้องมันก็จะไม่ค่อยเอาใครนะน้องมันจะเอาแต่แม่เนี่ยฮะ น่าจะเอาแต่แม่ผมเข้าตาน้องลูกปั่นให้น้องหน่อยลูก ผมยาวแล้วเออ นี่ Yeah you so happy why ทำไมครับ โอ้โอ้ <laughs> so happy เลยเหรอลูกอืม super happy super awesome เหรอลูกเหรอ อืมเมื่อกี้บอกขอบคุณครับแม่เหรอลูกฮะ ขอบคุณครับแม่พูดไทยได้เยอะแล้วนะเห็นไหมแม่บอกแล้วเราพูดไทยกันบ่อยๆพูดไทยกันตลอดน้องก็จะจำเร็วลูก น้องปันสุขก็จะได้พูดไทยกับพวกเราด้วย นะคะ นะคะเดี๋ยวเรียกแม่จ๋าสิลูก แม่จ๋า
แม่สอนน้องสิแม่จ๋า
แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า
<laughs> อย่าเขย่าน้องแรงสิลูก
แม่จ๋า
แม่จ๋า หนูจะพูดแล้วลูกเมื่อกี้น้องทำปากแล้ว
แม่จ๋า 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 แม่จ๋า
<laughs> โอ้เดี๋ยวหัวชนโต๊ะ โอ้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  What's you doing?
I'm kissing you.
You're kissing mommy so many times.
Yeah.
Mm, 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 oh.
I kissed you ten times.
Ten times.
But I kissed you zero times, but I kissed you ten times.
All right.
Yeah.
And this is for from I'm a baby.
Okay.
And can we use it if we're driving?
I know.
ไป bedtime แล้วลูกไปได้เวลานอนแล้วครับ
Okay.
ฝันดีครับบอกสิฝันดีครับ
I, I'm gonna eat that the white thing.
บอกฝันดีครับ
สวัสดีครับ
บอกว่าอะไรนะครับ หืม
ขอโทษครับ
ขอโทษครับเพราะอะไรลูกทำไมต้องบอกขอโทษครับ
I mean, why didn't you say Buttercup? Really?
Because of you fart เพราะว่าอยู่ปุ๋งปุ๋งใช่ไหมลูกขอโทษครับที่ปุ๋งปุ๋งครับ
ขอโทษครับปมปมครับ
<laughs>
So sad, so no, too bad, so sad.
เออ
No, Watson, that's mean.
Uh, and no, we mean boy says that?
Yeah.
And good boys don't say that?
No.
Yeah.
Good boys say I love you?
Yeah.
Oh, I'm just kidding. I love you.
<laughs> ช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมน้องปันสุขของเราเขาจะนอนดึกค่ะบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังไม่นอนอย่างเงี้ยค่ะแม่ผึ้งก็เลยต้องเอาน้องเนี่ยมานอนโซฟาข้างนอกกับแม่ผึ้งแล้วก็ให้พี่ๆทั้งสามคนนอนในห้องแม่ผึ้งไปค่ะก็จะได้แบบไม่ไม่รบกวนน้องเขาจะได้พักผ่อนกันค่ะอย่างที่แม่ผึ้งเคยพูดเสมอเลยนะคะท่านผู้ชมว่าแม่ผึ้งเนี่ยโชคดีมากๆที่ได้เกิดมาเป็นแม่ของพวกเขาทั้งสี่คนและแม่ผึ้งก็อยากจะให้ลูกทั้งสี่คนของแม่ผึ้งเนี่ยภูมิใจในตัวแม่ผึ้งว่าเขาโชคดีมากๆที่เกิดมาเป็นลูกแม่ผึ้งเช่นเดียวกันค่ะ ท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมคะว่าทุกคนเนี่ยมีรายจ่ายตลอดชีวิตเราจึงต้องสร้างรายได้ที่ได้ตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนหลับแล้วก็ตอนตื่นแล้วก็รายได้นั้นน่ะจะต้องมากกว่ารายจ่ายอยากรู้ไหมคะว่าทำยังไงซึ่งที่แม่ผึ้งเกริ่นเอาไว้ว่าแม่ผึ้งมีไอเดียดีๆมีธุรกิจดีๆที่สามารถนำมาแบ่งปันถึงท่านผู้ชมทุกท่านได้ค่ะเมื่อเรามีรายได้มากกว่ารายจ่ายแล้วนะคะความสุขแปดประการนี้ก็จะเกิดขึ้นค่ะพอกินพอใช้ไม่มีหนี้มีเก็บเจ็บป่วยไม่เดือดร้อนใครแล้วก็เป็นผู้ให้ที่มีคุณค่ากล้าใช้ชีวิตมีอิสรภาพอย่างแท้จริงค่ะ
ธุรกิจที่ไม่มีคำว่าขาดทุน ไม่มีทางขาดทุนค่ะ กำไรแรกที่ได้ก่อนเลยก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ เรื่องของผิวพรรณรูปร่างนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีภูมิต้านทาน แล้วก็รูปร่างที่ firm กระชับไขมันนะคะ สลายไปเลย แล้วก็จะกลับมามีหุ่นที่ firm กระชับ แล้วก็กลับไปอ้วนใหม่ยากแล้วค่ะ ทั้งๆที่ทานอาหารกันแบบอิ่มหนำสำราญกันจุกๆทุกมื้อเลยนะคะ แล้วธุรกิจนี้นะคะ เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยเรายังส่งต่อรายได้นั้นไปเป็นมรดกให้กับลูกๆเราได้ค่ะ อันนี้แหละที่แม่ผึ้งตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะคะ และนี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อแม่ผึ้งนะคะ ก็สแกนเพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายกันมารับฟังไอเดียกันไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ไม่มีการผูกมัดใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็มีอะไรดีๆ ก็อยากจะแชร์ให้ท่านผู้ชม ซึ่งคอยสนับสนุนแม่ผึ้งและครอบครัวกันมาตลอดนะคะ อยากแบ่งปันจริงๆค่ะอยู่ประเทศไหนก็ทำได้นะคะ ทักมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งทยอยต่อไปนะคะ แล้วคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชม มีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ